ครับอยู่กับผมช่องอาร์ท gamer Channel ครับ
ตอนนี้ดังไหม
วันนี้เรามา เที่ยว สะพานครับ
ถ้าพวกนะขอแล้วก็
นุยเสียวป้อครับ มาเที่ยวสะพานครับ จอกเยอะครับ
ตับตั
นี่เรียกมากินเลยนะครับ
บตับตับโอ้ยเรือเปียกน้ำ
บรรยากาศ
เรือเปียกน้ำ
ตอนเย็นๆเลยนะครับ
แจกขนมดีกว่า
เอามากินอ้างมาเถอะยะเดี๋ยวมันก็ยากนะมือ
กินได้ด้วยล่ะตอนนี้น้อย
ดูครับรถกำลัง
กินหมด บ่
เที่ยวมาครับ
มึงอยากดีมาเบิกถุงเลยชัว ไปถุงเลย เก้าเก้าเก็บก่อนใส่นี่ ไปถุงเลยนี่เด็กก็หนีเลยรถบอกมา
มาเที่ยวครับ
เยอะเลยครับ
เที่ยว สะพานกอกระสะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ
ซะซะเอเอเอซะเนี่ยนี่